สวัสดีครับ พบกับเอมี่พูดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย วันนี้เสนอตอน Q คิว อาร์ Code ไม่ใช่ละไม่ได้ คิว อาร์ Code คิว คิวซื้อของ คิวซื้อของอะไรนะ อ่าถ้าเป็นร้านอาหารปกติร้านซื้อของตามปกติเชอหวยหรืออะไรเนี่ย อ่าก็จะเป็นไปตามคิวเนาะ ก็โอเคอยู่ร้านอื่นๆส่วนมากที่เป็นของกิน เขาก็จะให้เข้าแถวเข้าแถวเป็นตอเลยใช่ปะอ่า ในกรณีนี้จะบอกว่าคิวร้านขายยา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  เจอมาแล้วเจอกับตัว <laughs> ไปซื้อยาให้แม่ อาจจะเอ่อยามันมีอยู่ประมาณสามตัว สี่ตัว เอ่อสองตัวเอ่อร้อยเม็ด อย่างละร้อย อีกตัวหนึ่งเอาสามสิบเม็ด แล้วก็อีกตัวเป็นแผงเอาสามแผง ฟังเป็นอย่างละร้อยมันน่าจะนานเนอะคือคงคิดอย่างนั้นนะ เออพอดีมีลูกค้าคิวที่สองมาปุ๊บ ซื้ออะไร พอเขาบอกปุ๊บ มันหยิบง่ายมั้ง ไปหยิบยาให้คนคิวที่สองอ่ะ เออเราสั่งร้อยเม็ดสามสองอย่าง สามสิบเม็ดอย่าง ยาสามแผง เขายังไม่หยิบให้เลย อ่ะพอคิวพอคนคิวที่สองเสร็จไปปุ๊บ อีกคนที่สามมาปุ๊บ เขาถามคนที่สามอ่ะเอาอะไร ปีบไม่เขาอีกอ่ะ เรายังไม่ได้เลยเรามาคิวที่หนึ่งแม่งยังไม่ได้เลย คิวที่หนึ่งสองไปแล้วไปแล้วคิวที่สามมาถามว่าเอาอะไร เอาไปอีกแล้ว กูสั่งยาร้อยเม็ดอย่างอย่างละสองมีอยู่สองอย่างร้อยเม็ดอีกอย่างเม็ดละอย่างละสามสิบเม็ดยังไม่หยิบให้เลยอ่ะ แล้วลูกน้องที่จริงๆแล้วมันมีอยู่ประมาณ อ่าสามสี่สามสี่คนมั้ง เห็นโผล่มาแค่คนเดียวอ่ะมันก็ทำกับเราอย่างเงี้ย เราไปเช้าจัดหรือยังไง ไอ้เช้าจัดมันไม่เกี่ยวนี่ มันน่าจะเกี่ยวตัวที่คิวนะเรามาคิวคนแรกคนแรก คนแรกทำไมไม่จำให้เราก่อน อ่ะพอจัดสามคน คิวที่สองคิวที่สามเสร็จปุ๊บ จะบีบยาให้เรามั้งรู้สึกว่าจะบีบ คิวที่สี่มาปุ๊บ อีห่ามันเอาอีกแล้วอะ คิวที่สี่มันซื้อของเสร็จแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ข้อสุดท้ายถ้ามีคิวที่ห้าคนนี้กูตบไปยังหรือแม่ง ไม่มีคิวที่ห้า อ้าวลูกน้องอีกสามสี่คนยังไม่มาเหลือไอ้คนนั้นคนเดียวที่ยังขายอยู่ของอยู่อ่ะ มันต้องไปหยิบยาพอพอไม่ยังไม่มีคิวมา ไปหยิบยาไหมเนาะ ร้อยเม็ดเนาะ มาถามเราอีกร้อยเม็ดอ่ะ เอากูสั่งตั้งนานตั้งแต่คิวที่หนึ่งแล้ว อ้าวคิวพอนับยาเม็ดที่หนึ่งเสร็จปุ๊บเม็ดที่สองคิวที่สามเสร็จคิดตั้งใจเออแค่นี้มันก็จบแล้วป่ะ เออแล้วคิวที่สองมาก็ไปหยิบให้เขาได้ป่ะ ทำไมฮะ ของเรามันหยิบยากมากเลยเหรอ <laughs> นี่มา นี่มาระบายอารมณ์ระบายอารมณ์ <laughs> ไม่ใช่เราจะบอก คิวเป็น คนขายของไม่ได้ตามเป็นคิวเหรอ คงจะเจริญอะ ไม่รู้ร้านอื่นเป็นอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะ แต่อันนี้เจอกับตัวร้านขายยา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  คิดแล้วมันเดือดไม่ได้รีบอะไรหรอกแต่เป็นคิวได้ปะ ทำไมเราสั่งอย่างละร้อยเม็ด สองแค่สองตัวเองไม่ได้สั่งสิบตัวตัวละสิบร้อยเม็ดไม่ใช่ <laughs> แล้วคิวที่สองมามามันหยิบง่ายหยิบง่ายหรอมั้ง หยิบง่ายแต่ไปทำให้เขาก่อน ชีวิตคนเรานี่นะ ถ้าพกปืนไปด้วยมันใส่ไอ้ไม่รู้ใครจะโดนยิงไอ้คิวที่สองหรือคนขาย <laughs> เออ เอาก็ขอโทษท่าน <laughs> ท่านผู้ชมคลิป ใส่ใส่อารมณ์คือ เรามาก่อนอ่ะเข้าใจปะ <laughs> มาก่อนแต่แต่กลับได้ที่คิวที่ห้า นี่ถ้ามีมีมาอีกคิวที่ห้าคิวที่หกแล้วลูกน้องทั้งหมด มันยังไม่มากันนะพอเราซื้อของเสร็จพอจะออกไปมึง ลูกน้องมาแล้วเพิ่งจะมาลูกน้องเพิ่งจะมาไอ้คน อืม โอเคฮะ <laughs> ก็ เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะ <laughs> เอาก็กดไลค์กดติดตามกด <laughs> ซับตะไคร้ด้วยนะคะชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะแค่นี้เราลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ